ทุกวันนี้เราอยู่ในสังคมที่หิวกระหายคอนเทนต์ด้วยไง
Yes
แล้วบางทีคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ย
แล้วบางที edit ไปไม่ใช่ปอย
ใช่เขาก็ต้องไปทำให้มันคมที่สุดหรือว่าแรงที่สุดหรือว่ามันน่าสนใจที่สุดมันก็เลยไปขับเน้นซะจน
จริงๆในการสื่อสารปอยพยายามที่จะพูดทุกอย่างแบบกลาง
อืม
อยู่แล้วแล้วก็ถ้าสมมติถ้าอะไรที่ปอยคิดผิดปอยจะยอมรับว่าปอยคิดผิดแต่ว่าปอยจะไม่ได้ถูกเอาตรงนั้นออกไปพูดแล้วซึ่งมันพอมันไม่ได้ถูกนำไปพูดเนี่ย
อืม อ่านึกออก
มันจะทำให้เรามันจะบ่งบอกเลยว่าเราเนี่ยคือกลุ่มคนที่ logic เป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้
นี่คือประโยชน์ของการดูรายการที่เป็นลักษณะ long form แบบป๋าเต็ดทอล์กนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
คุณควรดูรายการสัมภาษณ์ยาวๆอย่างนี้ฮะ
อย่างนี้นะคะ
คุณจะได้เห็นครบทุกมุมของผู้ถูกสัมภาษณ์ถูกไหม
ทุกมุม ถูกค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีตัดภาพช่วงผมมันเละๆบ้างอะไรบ้างนะจะไม่เนี้ยบตลอดเวลา
ใช่ ไม่เนียบตลอดเวลา
โอเคมาถูกรายการแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
<laughs>